ของเธอยังอยู่ในใจหรือเปล่าถ้าถามถึงเรื่องความรักเธอเชื่อในรักหรือไม่ถ้าเธอนั้นเชื่อในรักและเธอเชื่อมากเท่าไรรักไม่ใช่นิยายที่ต้องประพันธ์แต่คำหวานจะรักกันให้เนื้องนนจริงๆเลื่มต้นด้วยคำถามวันใดเจ็บป่วยกายยาและเธอ,อยังรักหรือไม่วันใดฉันแก่ชราและเธอ,อยังรักหรือเปล่าเราจะรักกันไปจนสุดท้ายถึงวันไหนไถ้าเราต้องจากกันเธอยังจะรักฉันไหม